สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู แหนมเอ็นข้อไก่ มาเตรียมทำกันเลยจ้า ใส่เอ็นข้อไก่ข้าวและกระเทียมค่ะ ใส่เกลือน้ำตาลและผงปรุงรสค่ะ ขยำให้เข้ากัน เตรียมถุงและหนังยางไว้ค่ะ บรรจุใส่ถุง ไล่อากาศออกให้หมดและรัดหนังยางให้แน่นค่ะ เก็บใส่กล่องและปิดฝาไว้ เก็บไว้ในห้องอุณหภูมิปกติ 3 วัน 2 คืนค่ะ ครบเวลาแล้วมาเตรียมทอดกันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ใช้ไฟกลางนำเอ็นลงทอดค่ะ คนเรื่อยๆเลยนะคะ สุกเหลืองแล้วปิดเตา ตักพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วมาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมเปรี้ยวกำลังดีอร่อยค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ